สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ช่วงนี้ไถนา ตรงนี้นะ ไปไหนต้องไปสามครับแพ็กสามครับ ทีมงานนี้ครับ ถ้าไปคันเดียวอันตราย มีสิทธิ์จม เนี่ยตัวเล็กๆก็ไม่เท่าไหร่ครับถ้าตัวใหญ่นี่จบเลยนะ ถ้าเจอดิน ดินแบบนี้ครับ ยังไม่รู้ว่าไปไหนต่อ
งั้นก็ลงไปกินข้าวเสร็จก่อนค่อยไถ
บ่ มีแต่คันใหม่ๆครับ เนี่ย สี่ศูนย์หนึ่งแปดไถนาเนี่ยกำลังดี กำลังพอดี ไม่หนัก ไม่จม ไม่จมง่าย <laughs> แล้วก็เอาขึ้นง่ายครับคันเล็ก เฮ้ย สามคันครับ
ต่อไม่เว้ยบอก
เดี๋ยวต่อไม่บ่ ไร่ละสามร้อยบาทครับ แต่ก่อนก็สองร้อยห้าสิบน้ำมันแพง ขึ้นมาอีกห้าสิบบาท เป็น สองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับอันนี้ปิดคันนาได้ดีเลยนะ เพราะว่าเป็นคาน คานบนครับ เขาจะเสยขึ้นได้สูง เหมาะสำหรับการปิดคันนาครับ อ่าเห็นไหม ยกดินได้สูงเลยนะ อึ๊บ แต่ตัวนี้ไม่ได้สูงครับ ตรงนี้ต้องเสยขึ้นเรื่อยๆ แต่คันนี้ทีเดียวครับ เนี่ยจ้วงเลยครับแต่ไม่เหมาะสำหรับการดันดินครับถ้าปิดคันนานี่ ได้เลย อ่า ทำทางให้พร้อมครับ
ไปครับหากินข้าว
ครับไปยอด
โอ้ยหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วบ่
ครับ ว่าจะ เลี้ยวสบายไปติดติดมันคืนยากกว่านี้เว้ย
บ่ แล้วตาน่ะไปติดอยู่ใสอยู่ในนั่นบ่ บ่ตาที่แกติดติดอยู่นั่นบ่
อ๋อ ติดอยู่ไหนเนาะผมก็บ่รู้กัน
อ๋อ ไปกินข้าว <laughs> ไปเลย ไปใส่ตอนนี้กินข้าวแล้ว
ว่าจะมาไถตรงนี้แหละครับ
บ่
เหลืออยู่สองห้องเท่านั้นแล้ว
แถวนี้นะ
บางอันนะ
โอ้ย
ฝากฝาฟัง
อะไรตรงนี้คือว่าไถเนี่ยที่เหลือเนี่ย
ต้องมีบ่ฮู้จักเจ้าของ
บ่
แต่ว่าถัดไปนั่นเขาให้ไถอยู่แต่ว่า
บ่กล้า
จักสิไถยามใดกี่ครั้ง
<laughs> ไปเลย
แต่ว่า
ไร่ละเท่าไหร่ดินี่
สองร้อยห้า
สองร้อยห้าคือเก้าบ่ โอ้ยังตึงราคาอยู่น้ำมันแพงอะ ยังเฮ็ดอยู่เนาะ พอได้อยู่ด้วยเนาะ
ก็พอได้อยู่เอาผมเอาไถหุ่นไถยางราคาเดียวกันเลยแต่ก่อนหุ่นก็แค่
อ๋อ
สองร้อยกว่าบาท
เออ อันนี้สองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม แต่ว่าโซนบ้านกวดพังพุ่นอ่ะสามร้อยไปแล้ว
เดี๋ยวเอาขึ้นไว้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นนะ
<laughs> แล้วสิขึ้นน้ำ โอ้ยังตึงราคาครับ ไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม สำหรับทีมงานนี้ครับ ทีมงานรถ อ่า รถเล็ก อันนี้ก็ประมาณสอง สองสามไร่มั้งเนี่ย ก็มาหารกันครับ สามทีมงาน เอ้ยสามคัน สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอาไปกินข้าวเหรอ
ครับเดี๋ยวไปปรึกษาหารือกันก่อน
<laughs> ปรึกษาหรือ
หน่อยเดี๋ยว แบ่งคู่กันก่อนนะ
อ๋อแบงค์พูดแล้ว
อ่า
โอ้แจ็คไรนี่ทั้งเบิร์นี่
ไหนมองนี่สามไรเหรอวะ
ว่า
โอ้ยนี่เงิน ไอ้ แต่งวดก่อนพูดมาตัดให้
อ๋อ
ครับ
แบงค์พูดแบงค์พูด
เห็นว่า